ครับผมสวัสดีครับ อยู่กับผมเจคูเลอร์นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาดู คนขับใหม่ครับ เพิ่งปั้นเขาวันนี้ ไถนาครับ เตรียมจะ ดำนา นี่ก็เป็นก้านะครับ ฝนไม่ค่อยตกครับผม น้ำไม่มี เตรียมจะดำนา มุมก็เก็บบ่เบิดนะครับเพิ่งขับเป็น ห้อยไถเพิ่นก็สิ แปลกๆแหน่จักหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นที่โนนนะครับ ข้างล่างก็ จะมีน้ำนะครับ ทางพุ่นนะครับ เพิ่นก็จะ ดำนากันแล้วนะครับ ตรงโน้นนะครับก็จะมีน้ำนะ ทางนี้จะเป็นโนนนะครับ โนน ถ้าฝน หรือว่าสูบน้ำใส่นะครับ เพราะว่าตรงนั้นนะครับ เป็นหนองสระ สูบน้ำใส่กานะครับ ใส่ เดี๋ยวสิมาสอนมันเก็บมุมนะครับ <coughs> งานขึ้นนี่ดิน ลง เดี๋ยวให้มัน แหกคลองแรกไปก่อนนะครับ ขึ้นมาคลองเก้านี่ การไถกบเขานี่เราต้องกลับคืนคลองเก่านะครับ เดี๋ยวตรงกลางมันจะเป็นคลอง จะบ่สวย ถอยหันหลังเข้าไปมุมนะ นะ หางหาง พี่พี่ เอาพี่ถอยมาซื้อพี่ก่อน ลุง ถอยไปให้มันซื้อหันน่ะหาบหนึ่งเออก็มาพี่ มือใหม่ครับมือใหม่ ให้มันท้าบกับคันแทเลย เออ เดี๋ยว ให้เฉียงเข้ามานี่นะให้มันท้าบกับคันแทนี่ ให้มันได้สองคลองมาชุดนี่นี่พอดีนี่
ก็เลย
ถอยหลังเข้ามาให้ผ่านนะมันทับกับคันแทนี่ เฉียงเข้ามาแบบนี้ แล่นเลย บ่สุดพูดแล่นไปข้างหน้าพู
ฮะ
ถอยให้มันซื้อพี่นะ
เสียงเข้าอยู่สิ
เออ ผ่านให้มันขนานกับคันแทเลย
ถอยบ่ท่านนี่
นี่นี่เลี้ยวเข้าไป ทางมา อีก อีก บ่แม่นหักไปหูให้มันขนานกับคันแทนี่ ให้มันซื้อกับคันแทนะผ่านนะ <laughs> หักมาพี่ เอามา อีก หักมาเบิดเลยให้มันมา ตรงกับคันแทเลยผ่านนะ เอาดึงไปรถก็ได้ ดึงไปเลย อ่ะ มาอีกนี่ เก็บมุมนะครับผม ไม้มันตรงคลอง โอ้ <laughs> หามเงย อ่า ไปมุมพุ่นมาดิ ไปมุมพุ่น พอแล้วพอแล้ว เอ้ยไม่ มานี่นี่
ต้องเข้าหรือวะ
เออ เย้มาพี่ เออ ละ ไป ว้า มาพี่เอกนี่ เดี๋ยว ผ่านสุดท้ายให้มันจู้กับอันมุมนี่พอดีมันจังเบิด ไปเลย พอแล้ว มุมพุ่นมานี่ นี่ก็เป็นการเก็บมุมนะครับผม ถอยออกมาไม่มาพี่ <laughs> เออ <laughs> มือใหม่ครับมือใหม่ ยังบ่เป๊ะปานใด พอแล้วไปมุมพุ่นบัดนี้ ถ้าจะให้ดีนะครับ เราก็ปาดเอาสามคลองนะครับ ปาดคลองหนึ่งมานี่แล้วก็ คลองนี้ก็เฉียงมานี่ แล้วก็ปาดยาวไปพู้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ ผมไถกบเข้านะครับ เราสิได้ตัดของงานนี้อยู่นะครับ บ่ต้องปาดอีกก็ได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเพิ่นไถนะครับ มือใหม่ก็สิไถโค้งๆแหน่จักหน่อยนะครับ <laughs> บ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน อันนี้ก็นาแปลงน้อยนะครับ มันก็สิไถยากแหน่จักหน่อย โอ้ ถอยตำไม้ตาล้มแล้ว ถอยตัดเลยวะนี่ ถอยตัดเลย โอ้โห บอกมันไถถอยตัดเอาหัวงานนะครับ มันก็ <laughs> ถอยไปเอาของเก่า โอ้ย นี่แหละครับมือใหม่ ไผไผก็เป็น